นักสร้างเงินล้านในปัจจุบันทุกคนสามารถใช้ช่องทางออนไลน์เป็นเครื่องมือในการสร้างธุรกิจ และทำความฝันให้เป็นจริงได้ แม้อยู่ในวัยเรียนอายุยังน้อย คอร์สนี้เราจึงแบ่งปันเคล็ดลับการสร้างเงินล้านจากโลกออนไลน์ ให้เห็นช่องทางการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ เกี่ยวกับดีไซน์เสื้อผ้าแฟชั่นสไตล์แบบต่างๆ และการสร้างแบบเกรดไซส์และการวางมาร์กในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการโพสต์ขายของในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อตอกย้ำให้รู้ว่าการทำธุรกิจออนไลน์เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จได้จริง ถ้าคุณเริ่มลงมือทำ เราจะแนะนำเครื่องมือในการทำมาหากินที่ใช้ขายของบนโลกออนไลน์ มีอะไรบ้าง เครื่องมือที่ทุกคนใช้กันก็คือ Instagram Facebook และ Line หรือ Line OA ในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง ใครอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แต่ยังมีความลังเลสงสัยไม่ค่อยมั่นใจ ผมแนะนำให้เรียนคอร์สนี้เลยครับ